ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนถ้าตั้งใจจริงๆพี่เนี่ยก็เป็นคนที่ติดเกมในระดับหนึ่งนะครับอายุเยอะเหมือนผมแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเข้ามาเรียนได้ครับ ผมชื่อกิติคุณดีเจริญนะครับชื่อเล่นชื่อแมนอายุ สามสิบห้า ปีแล้วนะครับตอนนี้ติดคณะทันตแพทย์ครับเป็นหลักสูตรสองภาษาครับโรงเรียนคอร์สการันตีครับก็รู้สึกว่าทางสถาบันก็ได้นำติวเตอร์ที่เป็นมืออาชีพจริงๆมาสอนทำให้เราเข้าใจตรงจุดง่ายขึ้นใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนถ้าตั้งใจจริงๆก็สามารถที่จะติดได้อายุเยอะเหมือนผมแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเข้ามาเรียนได้ครับก็สำหรับน้องๆนะครับพี่เนี่ยก็เป็นคนที่ติดเกมในระดับหนึ่งนะครับแต่พอถึงเวลาที่เราจะต้องมานั่งเรียนนั่งสอบเนี่ยเราก็ต้องทิ้งเกมไปเราต้องให้ความสำคัญกับชีวิตของเราอนาคตของเราไว้ก่อนนะครับก็ขอให้ขยันขยันแล้วก็ตั้งใจอ่านหนังสือนะครับสำหรับคนที่ อายุใกล้เคียงผมหรือยังไม่ถึง สามสิบห้า นะครับก็สามารถที่จะลองมาเรียนที่นี่ก็ได้ปีนี้ยังมีโอกาสอีกรอบหนึ่งนะครับอยากให้ลองมาเรียนแล้วลองมาสัมผัสดูเองจริงๆแล้วก็ลองตั้งใจเรียนผมคิดว่าขนาดผมเนี่ยมีเวลาประมาณสองเดือนสามเดือนเนี่ยยังสามารถติดได้พวกคุณก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันครับได้จริงติดจริงต้อง MST